ลิต้องบอกก่อนว่า เอ่อแรกๆที่ลิขายออนไลน์ลิไม่มีทุนนะคะ ทุกคนไม่ได้มีทุนมากมีเงินเก็บอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า ล้านวอนเองนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ มันวัดกันไม่ได้นะ คุณอาจจะแบบโอ๊ยทำไมบ้านหนูแบบค่ามัดจำแค่แบบสองล้าน สวัสดีค่ะ วันนี้ลิศมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ลิศจะมาตอบคำถามสำหรับสาวๆนะคะ หรือว่าหลายๆคนนะคะ ถามแล้วก็สงสัยนะคะ ทักเข้ามาทาง inbox ทาง Facebook แล้วก็ในใต้เม้นต์นะคะของ YouTube ด้วยนะคะคำถามแรกก็คือ พี่ลิศทำงานอะไรในเกาหลีนะคะคำถามที่สองนะคะก็คือการเช่าห้องนะคะ หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ วิธีการในเกาหลีเนี่ยเขาเช่ากันแบบไหนนะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะแฉวิธีการนะคะขายออนไลน์ หรือว่าอาชีพที่เป็นอาชีพหลักของลิศเลยต้องบอกแบบนี้นะคะว่าทำยังไงเริ่มต้นยังไงนะคะ ความเป็นมาอะไรแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมากึ่งแชร์กึ่งเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
เราก็เริ่มต้นออกจากบ้านในช่วงเช้านะคะ ก่อนที่เราจะไปทำความสะอาดออฟฟิศที่เช่าใหม่นะคะ เราก็หาอะไรรองท้องก่อนนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นร้านเนื้อในเกาหลีนะคะ มีทั้งซุปและก็เนื้อย่างค่ะ สามารถเลือกเนื้อได้นะคะ อาหารมาแล้วนะคะ ตอนเช้าก็จะเป็นเมนูซุปนะคะ เพื่อจะได้สบายท้องในช่วงเช้าๆแบบนี้ค่ะ พอทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาต่อด้วยการทำผมก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำผมมานานมากๆแล้วนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำที่เรารู้สึกชอบช่างนะคะ เพราะว่าทำได้ตามสั่งเลยนะคะ สิ่งที่จะทำในวันนี้ก็คือการตัดผมทำสีผม และก็อบไอน้ำผมค่ะ เราก็ทำผมเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหลืองเกินไปหรือเปล่านะคะ แต่ว่าชอบค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่ทำผมเสร็จแล้วนะคะลิก็กลับมาที่บ้านนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะคะ กับคำถามที่หลายๆคนอยากรู้นะคะว่า เอ่อ ยังไงอะไรยังไงนะคะ มึงจะพูดได้หรือยังนะคะลิต้องบอกแบบนี้ว่าโอเค งั้นเรามาตอบคำถามข้อแรกนะคะ ข้อแรกคือพี่ลิทำงานอะไรในเกาหลีคะนะคะสำหรับคนที่ติดตามใหม่นะคะ หลักคนที่ไม่ได้ติดตามทาง Facebook ก็จะไม่รู้เนาะว่าลิทำงานอะไรอาชีพอะไรอะไรแบบนี้นะคะ บอกแบบนี้ค่ะว่าลิศเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เต็มตัวนะคะ เป็นอาชีพหลักเลย ไม่ใช่อาอาชีพเสริมนะคะ แล้วก็ขายของมานานพอสมควรแล้วค่ะ เกือบ สี่ ปีนะคะ แต่ก่อนก็เป็นแม่ค้าแบบสายหิ้วนะคะ เวลากลับไทยก็หิ้วของมาอะไรแบบนี้นะคะ เอามาขายให้สาวๆที่อยู่ในเกาหลีอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ทำออนไลน์มาตั้งแต่ต้นนะคะ เอาละค่ะ มาถึงคำถามข้อ สอง และข้อ สาม นะคะ ข้อ สอง ก็คือการการหาที่เก็บสต็อกสินค้านะคะ ข้อข้อ สาม คือการแฉการขายออนไลน์นะคะลิต้องบอกก่อนว่า เอ่อแรกๆที่ลิขายออนไลน์ลิไม่มีทุนนะคะ ทุกคนไม่ได้มีทุนมากมีเงินเก็บอยู่แค่ หนึ่งจุดห้า ล้านวอนเองนะคะ แล้วเราก็เริ่มต้นจากการที่ลิรู้สึกเบื่องานที่ที่เคยทำหรือเบื่อธุรกิจที่สามีเคยทำอยู่ อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเออเราก็เล่น Facebook อยู่ก็เห็นแบบแบบแบรนด์เขาออกมาพูดนู่นพูดนั่นพูดนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มเชื่อแล้วเราก็มองว่าเอ้ยถ้ามันแบบขายออนไลน์แล้วรวยได้ทำไมเราไม่ลองอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะคะ แล้วก็ปรึกษาสามีนะคะ กับเงินที่เรามีนี่แหละนะคะ แล้วก็บอกว่าเออฉันจะสั่งของแบรนด์นี้แล้วเอามาขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เธอจะเธอคิดว่ามันดีไหมอะไรเงี้ยสามีก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เห็นด้วย ก็มีการทะเลาะกันอะไรเงี้ยบอกว่าเออเราอย่าไปทำนะเพราะเขามองไม่ออกว่าขายยังไงวะขายบน Facebook เขาทำยังไง คือเขามองไม่ออกว่ามันจะมีรายได้จริงๆนึกออกปะคะก็ แต่ตัวลิอะลิเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนิดนึงอะนะลิก็เลยแบบเออสั่งมาเลยแล้วก็ขาย แล้วแบรนด์เขาสอนทำอะไรลิก็พยายามทำตามที่เขาสอนนะคะ มันก็เริ่มแบบเออดีขึ้นดีขึ้นแล้วคนก็เริ่มรู้จักเรามากขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่าเออเราก็มีรายได้เข้ามานะคะ จากจากตอนแรกที่แบบเดือนแรกสองเดือนแรกเนี่ยคือขายไม่ได้เลยนะคะ จนมาเริ่มเดือนที่สามเดือนที่สี่ลิก็เริ่มมีรายได้ที่เป็นกำไรเห็นเห็นก็คือเดือนละล้าน เพิ่มขึ้นเดือนละสองล้านวอนสามล้านวอนอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนสามีอ่ะเขาก็เห็นว่าเราอุ้ยทำได้อะไรเงี้ยออเดอร์มันเพิ่มเยอะขึ้นจากวันละหนึ่งกล่องสองกล่องมันกลายเป็นยี่สิบสามสิบแล้วเขาก็ต้องมาช่วยเราแพ็คช่วยเราแบบ พาเราไปไปรษณีย์ช่วยเราแบบยกของไปอะไรเงี้ยไปไปรษณีย์นะคะ แล้วมันก็เลยกลายเป็น เออเขาก็มองเห็นว่า เอ้ยมันทำได้จริงๆงั้น เราก็เลยบอกเขาว่า you เลิกทำธุรกิจ you เหอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยว you you มีร้านมีอะไรอย่างเงี้ย you ก็แบบ เออแบบเซ้งไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามาทำไอเนี้ยด้วยกันนะคะ เดือนหนึ่งตอนนั้นน่ะคาดหวังแค่ว่าเอ้ยเดือนหนึ่งแบบสี่ห้าล้านหรือสามล้านเราอยู่กันได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนน่ะธุรกิจอะต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าธุรกิจของสามีอะลุ่มๆดอนๆแล้วก็ เออมันไม่มีกำไรให้เห็นเป็นแบบเก็บเลยอะทุกคนมันมีแต่แบบ หมุนแล้วก็กินใช้ไปคือบางเดือนต้องลุ้นว่าเฮ้ยเดือนนี้จะพอค่าใช้จ่ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะเราก็เลยบอกสามีว่าเออเซ้งเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อย มาทำอันนี้แหละให้มันมีกำไรสักเดือนละสามล้านอยู่กับไอก็อยู่กันได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะเขาก็เออเห็นด้วยจนเราเริ่มนะคะเริ่มเริ่มขายของเริ่มมีเงินเก็บขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ยังอยู่ห้องเช่ากันอยู่จนวันหนึ่งอะค่ะ ก็ใช้ห้องเช่านั้นอะนะคะที่ที่เป็นแบบทำธุรกิจอะไรเงี้ยเก็บของจนไม่มีที่จะเดินนะคะเพราะว่าบางบางรอบแบบของเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยเราสั่งเข้ามาเยอะก็ไม่มีที่จะเดินเลยจนวันหนึ่งอะเราก็บอกสามีว่า เออเนี่ย เราแบบ เซ้งร้านนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้แล้วอะเรามีเงินเก็บจำนวนนึงอะนะคะเราซื้อบ้านดีไหมอะไรเงี้ยสามีก็เลยแบบเอองั้นซื้อบ้านก็ได้แต่ว่าฉันขอไปซื้อที่ปูซานนะอะไรแบบนี้ขอย้ายกลับปูซานเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราอยู่ภาคกลางนะคะและสามีลิเป็นคนปูซานบ้านเกิดอยู่ที่ปูซานแล้วก็มีเพื่อนที่ปูซานค่อนข้างเยอะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราทำธุรกิจออนไลน์เราทำที่บ้านนะคะ งั้นเราก็ทำที่ไหนก็ได้หรือซื้อบ้านที่มันเราอยากอยู่อะ ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ซื้อตรงนั้นก็เลยตัดสินใจคือย้ายกลับมาปูซานนะคะแล้วก็มาทำออนไลน์เนี่ยเป็นอาชีพแบบหลักเลยนะคะสามีก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะก็ช่วยกันนะคะ พอเราซื้อบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านที่แบบสามห้องนอนถูกไหมคะทุกคนกลายเป็นว่าพอเริ่มทำทำทำมากขึ้นบ้านจากที่เป็นบ้านนะคะมีสามห้องนอนมันกลายเป็นว่ามันเหลือแค่ห้องนอนเดียวเพราะอะไรนอกนั้นเก็บของแม้กระทั่งว่า หน้าทีวีอะไรแบบนี้หรือว่าห้องรับแขกอะไรแบบนี้มันกลายเป็นห้องเก็บของห้องแพ็คของไปหมดเลยค่ะเกลื่อนบ้านไปหมดเลยนะคะแล้วก็ วันหนึ่งก็สามีก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ไหวแล้วนะเธออะไรอย่างเงี้ยแบบ เธอจะใช้บ้านเป็นแบบพื้นที่แบบทุกอย่างไม่ได้นะฉันไม่มีที่จะเดินอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยปรึกษากันว่าเอ้ยเราจะทำยังไงนะคะอันนี้ก็คือ ลิจะมาบอกนะคะว่า ใครที่เริ่มต้นให้ใช้บ้านในการทำ ทำเริ่มต้นก่อนนะอย่าลงทุนอะไรเยอะมากมายนะคะแต่ตัวลิศอะพอมันเริ่มใหญ่ขึ้นนะคะตามระยะเวลาที่เราทำมาค่ะของเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่า งั้นก็ก็หาเช่า เป็นแบบห้องเป็นออฟฟิศไว้สำหรับทำงานของลิศแล้วก็แพ็คของอะไรแบบนี้แล้วหลังจากนั้นอะพอมันใหญ่ขึ้นหลังจากนั้นลิศก็ตอบตอบตอบไม่ได้ละก็ต้องจ้างแอดมินนะคะจนทุกวันนี้มีแอดมินสามคนที่ช่วยกันตอบนะคะ มันมันจะขยายของมันทีนี้มาถึงขั้นตอนที่ ลิจะบอกวิธีการว่าการที่เราจะไปเช่าห้องเพื่อเก็บสินค้าเพื่อสต็อกสินค้าไว้เป็นที่ทำงานอะไรแบบเนี้ยเราสามารถเช่าแบบไหนนะคะในเกาหลีเนี่ยค่ะ ถ้าเราไปเช่าตึกเลยอ่ะมันแพงมากๆเลยนะคะ ลิก็ไม่ได้อยากวางเงินแบบมัดจำเยอะๆหรือว่าสูงมากๆเลยอย่างเงี้ยลิก็เลยสามีลินะเขาก็เลยบอกว่างั้นเราก็เช่าอพาร์ตเมนต์ที่เป็นสามห้องนอนเหมือนเหมือนเราเช่าอยู่นะคะแล้วก็ให้แอดมินได้อยู่ด้วยแล้วก็เก็บของด้วยนะคะก็มองหาตอนนั้นน่ะลิอยู่โซนชานเมืองนะคะค่ามัดจำค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่แพง นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ยลิย้ายเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองนะคะของปูซานนะคะ ลิก็ต้องย้ายออฟฟิศเข้ามานะคะเข้ามาเพื่อให้มันสะดวกกับลิด้วยนะคะลิจะต้องไม่ต้องแบบเออแบบเที่ยวไป แบบทำงานเพราะว่าทำไมพี่ต้องเที่ยวไปมีแอดมินแล้วมีคนแพ็คของอะไรเงี้ยต้องเข้าไปนะคะเพื่อบางทีเราต้องไปดูว่าของเรามีอะไรบ้าง อะไรแบบนี้คือแล้วก็ไปช่วยแอดมินทำงานด้วยนะคะลิศไม่ได้แบบปล่อยให้คนงานทำงานอย่างเดียวนะคะลิศก็ไปช่วยเขาไปดูอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าตอนแรกๆที่เราเริ่มมองหาค่ะก็มองหาอพาร์ตเมนต์ที่เป็นสามห้องนอนแบบบ้านของเราเลยค่ะแล้วเราก็อีกสองห้องนะคะมันเป็นสามห้องนอนเนาะอีกสองห้องก็เก็บสินค้านะคะอีกห้องนึงก็เป็นห้องนอนของแอดมินนะคะแล้วก็ หลังจากนั้นก็สั่งของเข้ามาแล้วก็ขายขายแล้วก็แพ็คส่งนะคะการทำสัญญานะลิต้องบอกก่อนว่าการทำสัญญาและมัดจำนะคะมันจะอยู่ที่นะคะประมาณห้าล้านอันนี้มัดจำนะ มัดจำนะคะก็คือห้าล้านถึง สิบห้า ยี่สิบ ล้านได้แล้วแต่พื้นที่ทำเลนะคะห้องใหม่ห้องเก่าอยู่ที่เจ้าของห้องด้วยนะคะพวกนี้มันองค์ประกอบรวมทั้งหมดนะ ต้องบอกก่อนนะคะมันวัดกันไม่ได้นะคุณอาจจะแบบโอ๊ยทำไมบ้านหนูแบบค่ามัดจำแค่แบบสองล้านทำไมบางทำไมของพี่แพงนะคะมันอยู่ที่ขนาดห้องทำเลนะคะแล้วก็ในพื้นที่ย่านนั้นๆนะคะมีคนปล่อยให้เช่าเยอะไหมนะคะการที่จะเช่าห้องนะคะคุณก็อยากอยู่โซนพื้นที่ไหนหาดูในเน็ตได้หรือมันจะมีออฟฟิศเล็กๆนะคะที่เขาเป็นเอเจนซี่เพื่อประกาศเช่าปล่อยเช่าอะไรแบบนี้หรือว่าซื้อขายอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถเข้าไปติดต่อแล้วก็ขอดูห้องได้เลยนะคะแล้วเขาก็จะบอกว่าเจ้าของห้องห้องนี้นะคะต้องการเอามัดจำกับคุณอ่ะสิบล้านสิบห้าล้านอ่ะเจ็ดล้านอะไรอย่างนี้แล้วแต่นะคะทีนี้ลิจะมายกตัวอย่างนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาออฟฟิศใหม่นะคะ มาทำความสะอาดวันนี้ก็จะเป็นฝ้านิดนึง เดี๋ยวเราไปดูออฟฟิศใหม่กันว่า ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นใจกลางเมืองของปูซานนะคะ แต่ว่าเอ่อค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ สร้างมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศที่เราย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนะคะ เพราะว่าลิศย้ายบ้านลิศก็ต้องย้ายออฟฟิศมาอยู่ในเมืองเช่นกันเพื่อความสะดวกในการที่เราจะ เข้าไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะ พอมันอยู่โซนในเมืองนะคะ ห้องก็จะก็จะค่อนข้างหาห้องที่เป็นปล่อยเช่าแบบห้องใหม่ค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ เราก็มาได้ห้องนี้นะคะ เป็นห้องแบบสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัวนะคะ ค่อนข้างเล็กลงกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ แต่ค่าเช่าแพงกว่าเดิมนะคะ เจ้าของห้องห้องนี้เขาต้องการค่ามัดจำสิบล้านนะคะ แล้วก็รายเดือน ห้าแสน วอนต่อเดือนนะคะ ทีนี้เนี่ยสามีของลิศเขาก็ต่อรองนะคะ เพื่อจะให้มันแบบถูกลงนะคะ สามีริชเขาก็ต่อรองจนได้ราคาค่ามัดจำที่ลดลงจาก สิบ ล้านเหลือ เจ็ด ล้านวอนนะคะ ก็เงินไทยราวๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วเราก็มาช่วยกันทำความสะอาดนะคะ เพื่อทำการย้ายเข้ามานะคะ ในวันที่เราย้ายเข้ามาเราก็จ้างบริษัทขนย้ายนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ มีหน้าที่แค่มารอที่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะคะ ราคาขนย้ายก็จะอยู่ที่ราคาของที่เราขนนะคะ เขาก็จะประเมินจากตรงนั้นเลยนะคะ ก็ห้องเราอยู่ชั้นสี่นะคะ ก็จะใช้ไฮดรอลิกแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ
เอาละค่ะ เราก็รู้แล้วนะคะ วิธีการที่เราจะเช่าแบบทำเป็นออฟฟิศทำเป็นที่เก็บของที่สต็อกของของเราเนาะลิศบอกไปแล้วนะ ทีนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็การขายออนไลน์เนี่ยลิศจะบอกว่าใครอยากจะมีอาชีพหรือมีรายได้เหมือนลิศเลยแบบนี้เนาะต้องเน้นย้ำว่าอาชีพออนไลน์เป็นอาชีพหลักของลิศนะคะ ส่วนที่ทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เป็นอาชีพเสริมนะคะ แล้วการที่คุณจะขายออนไลน์เนาะลิศแนะนำนะ ว่าให้คุณนะคะทำในสิ่งที่คุณชอบหรือคุณชำนาญนะคะ อย่าทำตามคนอื่น อย่าเห็นเขาขายดีแล้วเอามาขายนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบไม่ได้รักมันนะคะมันจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะคะทำไมลิศต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้ลิศอะประสบความสำเร็จนะคะเอ่อเพราะเพราะลิศทำเพราะลิศรักจริงๆนะคะลิศรักกับมันถึงแม้บางสินค้าบางตัวเนี่ยกำไรน้อยมาก แต่ว่าลิศก็มีความรู้สึกว่าเออลิศได้ขายอะ happy happy แค่แบบได้ขาย <laughs> นึกออกป่ะแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันที่ออกมาโพสต์ขายของ มีความสุขในการทำวิดีโอ มีความสุขในการทำอะไรสิ่งต่างๆบนโลกออนไลน์อะทุกคนแค่โพสต์ก็มีความสุขแล้วนึกออกปะเนี่ยค่ะ มันก็เลยทำให้ลิศประสบความสำเร็จค่อนข้างเร็วลิศต้องบอกก่อนว่าภายในระยะเวลาสี่ปีนะคะ ถ้าใครนะคะแบรนด์ไหนบอกคุณว่าเอ้ยออนไลน์มันเปลี่ยนชีวิตได้จริงอันนี้เรื่องจริงนะคะลิศต้องบอกก่อนว่าลิศอยู่เกาหลีมาทำมาหลายธุรกิจทำมาหลายอาชีพนะคะลิศก็ไม่เคยรวยสักทีนึกออกป่ะจนมาขายออนไลน์ลิศก็ตั้งใจทำมันจริงๆแล้วลิศอาจจะใส่ความรักกับมันมากๆเลยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเปลี่ยนชีวิตลิศจริงๆค่ะณตอนนี้อาจจะไม่ได้มีถึงพันล้านวอนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนก็ไม่ได้ลำบากคือมีเงินเก็บมีบ้านอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะตอนนี้มันโอเคแล้วอะไรแบบนี้นะคะกับกับการที่เราแบบเปรียบเทียบกับแต่ก่อนที่เราแบบ <laughs> ไม่ได้มีเงินเก็บเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำออนไลน์แนะนำให้ทำเลยนะคะ แต่ออนไลน์มันต้องขยันนิดนึงในช่วงแรกนะคะ ถ้าคุณแบบไม่ขยันเนี่ยคือไปไม่รอดนะทุกคน คุณต้องขยันออกมาทำนู่นนั่นนี่ให้มันเยอะๆนะคะ มันจะเหนื่อยในช่วงแรกๆ พอหลังจากนั้นเนี่ยมันมันจะเริ่มดีขึ้น คือเรามีฐานลูกค้า เรามีคนรู้จักอะไรแบบนี้มันก็จะกลายเป็นว่านั่นแหละค่ะ มันก็จะกลายเป็นเงินที่เข้ากระเป๋าเรานะคะ วันนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงฝากไว้นะคะ เผื่อหลายคนก็ทักมาถามเช่นกันว่าพี่ลิศสั่งของที่ไหนอะไรยังไงนะคะลิศต้องบอกก่อนว่านะคะลิศสั่งทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าที่ไทยนำเข้ามาจากที่ไทยนำเข้าจากจีนนะคะ แล้วก็ ขายของในเกาหลีนะคะ แล้วใครเป็นคนสั่งให้สามีนะคะลิชอบสินค้าอะไรยังไงที่ไหนนะคะลิก็จะบอกสามีว่าเออเนี้ยสั่งให้หน่อยเช็คให้หน่อยสามีและเพื่อนสามีเขาก็เป็นคนหาในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยหาให้ว่าเราเออสั่งยังไงอะไร อย่างครีมที่เป็นครีมเกาหลีเนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นคนสั่งให้นะคะ ว่าเออเนี่ยต้องสั่งจากบริษัทนี้นะคะลิก็ต้องการที่มันต้นทุนต่ำๆนึกออกปะคะเพื่อจะได้แบบ ก็จะได้เอามาขายในราคาที่ไม่ไม่แรงมาก แล้วก็มันออกง่ายไปเร็วอะไรแบบนี้นะคะ หน้าที่พวกนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของสามีกับเพื่อนของสามีเลยค่ะ ที่จะทำหน้าที่หาสินค้าให้ลิศขายนะคะ เพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ยนะคะ ถ้าคุณมีสามีที่ดีมันก็โอเคไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องหาสินค้าลิศก็ไม่ค่อยไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะคะคือลิศอยากขายอะไรสามีก็เป็นคนค้นหาให้นะคะ ส่วนสินค้าที่ไทยลิศก็เป็นคนหาเองนะคะ แล้วก็เอาเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่านะคะ สุดท้ายแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ คนนะคะ ที่ติดตามชีวิตลิศเนาะอันนี้มาบอกให้ฟังแล้วว่าลิศมีอาชีพออนไลน์เป็นอาชีพหลักนะคะ แล้วก็การทำออนไลน์หลาย ๆ เรื่องนะคะลิศรู้สึกว่าลิศน่าจะพูดไปน่าจะเข้าใจกันนะเนาะเออใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามไว้นะคะ เพื่อจะได้ติดตามคลิปวิดีโอใหม่ต่อๆไปนะคะ แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ใต้นี้เลยนะคะ หรือว่าเข้าไปติดตามที่ Facebook นะคะ ส่วนตัวก็ได้แล้วก็ทักปรึกษากันได้ที่นู่นได้นะคะ เออวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย